สวัสดีครับฟ้าลิขิต สจ.โต้งปราจีนครับ
สวัสดีครับฟ้าลิขิตโอ้โหวันนี้เกมง่ายดายมากเลย ตอนแรกวางแผนไว้มายังไงบ้าง
ก็ตามสไตล์เรื่อยๆครับ
คิดว่าประกบกับมากับสายเพชรเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงมีความกังวลอะไรไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
กังวลเรื่องอะไรอ่ะ
ก็อาวุธหนักแรงอยู่
แล้ววันนี้เราเตรียมแผนมายังไงบ้าง
ก็ตามสไตล์เลย
คิดว่าจะจบแบบไม่ครบยกไหม
ไม่ครับ
ไอ้แทงจังหวะนั้นอ่ะมันเราตั้งใจหรือว่าแบบว่าลองดูเฉย
ได้ ตั้งใจครับ
ตั้งใจเลยก็พอจบแบบไม่ครบยกพอใจไหมผลงานไฟนี้
พอใจครับ
มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ไม่ครับ
น้ำหนักที่ดีที่สุดตอนนี้เท่าไหร่ครับ
108 109ครับ
108 109ตอนนี้เราชนะติดต่อกันกี่ไฟล์แล้ว
5 ไฟครับ
5 ไฟล์แล้วคิดว่าชิงแชมป์ได้ยัง
ก็อยากเขา
แชมป์ตอนนี้นี่แหลมโพนะ
อยาก
คิดว่าถึงยัง
น่าทำร่างกายก่อนนะ
อ๋อทำร่างกายก่อนเนาะ
สัก 2-3 ไฟต์ครับ
ครับ อ๋อ มีอาชีพไหมครับวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
คุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ
ไลฟ์
เวทดีสุดเท่าไหร่นะ108
108 109โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับน้อง